สวัสดีครับวันนี้ก็มางานของครอบครัวคุณประทีปนะครับ มีน้องนิด The Voice มาร้องด้วยนะครับ มาแจมกับสามเกลอของผมเจลลี่เกซี่กับโบนะครับเป็นจีนที่ซ้อมครับ ยากมาก พอไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรก็เลยไม่ไม่ค่อยอิน แต่ว่าเนื่องด้วยเมโลดี้มันโอเคอยู่แล้วมันก็ทำให้เรา รู้สึกอินมาก แล้วก็รักเรื่องลี่จินครับ I love you ทำให้ด้วย One, two, three, four.
高山青，涧水蓝。阿里山的姑娘美如水呀，阿里山的少年壮如山。
งานจีนงานแรก อยากให้มันออกมาดีเลยแหละ
รู้สึกว่าจะคุยจีนได้แล้ว
สักประโยคจิ้ว
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
千不要把我来忘怀。
You don't even have to try. It comes easily for you. The way you move is so appealing, it can make me cry. Oh, I driving with my friend, and obviously would be the cause.
I'm with a lot of people, then I wonder where you are. Good times, bad times, give us all that. Good times, bad times, give us all that. Oh, good times, bad times, give us all that. Ooh. I don't want to say goodbye. I wanna walk you to the door. I spend a little time with you. I wonder what you're more. Good times, bad times, give us all that. Good times, bad times, give us all that. Oh, good times, bad times, give us all that. Ooh, yeah.
ต้องขอบคุณคุณประทีปนะครับที่ให้โอกาสให้พวกเราทริโอแล้วก็น้องนิดนะครับมา ร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ในวันเกิดนะครับขอให้พรให้คุณลุงนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็ครอบครัวมีความสุขมากๆด้วยนะครับในปีหน้ายังมีอีกก็จะมาเล่นให้ฟังอีกรอบนะครับ
Good, good, good times. Bad, bad, bad times. Good, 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 good times. Bad times.